มหากรรมส <า S 1> อ้โหวเออเปิดให้กูกู <Good S 1> ดิกูต่อไปเลยนี่บุกเดียวกูไม่ได้ก่อนเฉยเออบุกเดียว <laughs> มึงพูดสิน <laughs> เรามาดูมหากรามของ,ขาองาการเรียนสถาปันกัรนี่คลิป3แล้วโอ้โ oh. ห ตอนนี้เราก็เล่ามาจนถึงปีแรกที่เป็นความขื่นขมของเราคึอท,ท,ที่พยายามจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วก็พยายามจะบาลานซ์ชีวิตกิจกรรมอะอะไรที่มันสนุกแล้วมันไม่สนุกในเวลาเดียวกันเออทีนี้ปี2อ่ะ ขอโตขึ้นมาเนี่ยปีเรื่องเล่าูเยอะเลยแล้วก็มีตัวละครที่สุดยอดหนึ่งคนด้วยแต่ว่าเรายังไม่เชิญนะวะาาเขาอยู่นี่แหละเขาอยู่นี่กับเราเขาอยู่ในใจเราเสมอ <c oughs> เอาเอาทั่วไปกับปีสองเนี่ยรู้สึกไหมว่าแบบว่าเออเก่งขึ้นเข้าใจมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยมากขึ้นนิดนึงตอนเรียนเรียนอะไรปีสอง ปีสองมันก็พวกสตอรี่อเลยมันก็เรียนเหมือนเดิมใช่ไหมพวกคอนอะไรก็มีทุกอย่างแทบจะเหมือนเดิมแต่แค่เหมือนแบบเหมือนกดปุ่ม u p g เก d อยนน่างที่อ่แบบว่าเอยลงลึกขึ้นนู่นนี่นั่นแล้วก็พวกแบบทั้งไอพวกสตูดิโอที่แบบว่าทําบ้านมันก็จะเริ่มแบบจริงจังขึ้นมีรายละเอียดขึ้นแบบว่าเอเอ,เอมีอาจารย์ก็จะมีเชิญแบบว่า g กสมาเพื่อแบบว่าเป็น user ของบ้านเราแล้วก็จะแบบว่าเราก็ต้องออกแบบตาม ความต้องการของยูเซอร์อะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นเกณฑ์ของหลักสูตรอยู่แล้วแหละเพราะแบบโอเคมียูเซอร์จริงแต่แต่พอเหมือนมันมันมันก็เหมือนแบบพื้นฐาที่เราก็ทําซ้ำอ่ะแต่แค่เหมือนว่ามันก็จะเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆมันก็จะเหมือนแบบมีแบบบรรยากาศใหม่ๆให้ทำอ่ะรู้เปล่าวะเออแล้วก็เปลี่ยนเซกเปลี่ยนอะไรทุกเทอมอยู่แล้วมันก็มันมันก็มันก็ทําอะไรง่ายขึ้น นิดนึงเพราะว่าเออเราก็เคยทําแล้วว่าเอยเราก็ต้องอ n นาล s ซิสยูเซอร์ก่อนเราก็ต้องอ n นาลิ i s ที่ดินอ n นาลิ i s โปรแกรมนู่นนั่นแล้วก็ทําคือมันก็เป็นแพทเทิร์นเดิมเหมือนกันมาเรื่อยๆมันเหมือนปีหนึ่งแหละแต่แค่โจทย์มันบ้านอาจจะแบบห้องเยอะขึ้นที่อาจะใหญ่ขึ้นความต้องการซับซ้อนขึ้นอะไรเงี้ยก็ค่อยๆแบบไต่ระดับความยากขึ้นไปแต่แต่ใดช่วงเทอมแรกก็ยังเป็นบ้านอยู่เทอมหลางเทอมปลามันเป็นอาคารสาธารณะ เป็นแกลเลอรี่แกลเลอรี่กับไอคองบางหลวงส่นชุมชนใช่ซึ่งงานนั้นก็ได้จับเรื่องชุมชนเรื่องอะไรเออ <S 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 มีเรื่องเล่าไหมปี2องถ้ากูมี <S 2, <S 2> มมเรื่องเลยกูให้มึงก่อนปี2ไม่รู้อะรู้สึกว่าปี2มันก็ไม่ค่อยต่างจากปีหนึ่มากแต่แค่แบบว่าเราแล้ก็ manage อะไรได้ ได้ดีดง่ดงงายขึ้นนิดห <c oughs> น,นึ่งอ่แม่เนจอะไรได้ง่ายขึ้นไม่สำหรับกูกูแมนเนจได้แย่ลง <c oughs> ไม่คือแบบว่าพออย่างที่บอกพอมันเป็นโจทย์มันก็แค่เปลี่ยนโจทย์ไปเรื่อยๆมันก็แค่แบบว่าเออวิธีการทํางานหรืออะไรมันก็มันเราก็จะทํางานเร็วขึ้นเราก็จะเริ่มมีแบบว่าสไตล์ของตัวเองมากขึ้นมานิดหน่อยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เจอหรอกนะว่าเราชอบทํางานแบบไหนใช้ว่าสดวอะไรอ่แค่แบบว่าเออมันก็มันก็ทําทุกอย่างง่ายขึ้นมันมันมันไม่ได้แบบ แบล็งเหมือนตอนปีหนึ่งที่เราเข้ามาแล้วช็อกน้ำเร,เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่นี้เราเริ่มรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรได้เรียนกับอาจารย์นอกบ้างตัวเพราะอย่งอางของกูจะได้เรียนกับอ่า<อ>ไม่รู้พูดชื่อได้ไหมเขาเป็นอาจารย์นอกที่เปิดออฟฟิศอยู่แถวอารีอือออาจารย์นอกมีแต่ว่าไม่ไม่เขาน่าจะไม่ได้เปิดออฟฟิศบ้างไม่แน่ใจแต่ว่าเออไม่ใช่อาจารย์ในคณะก็มีเอามีตอนเทอมเทอมสองอ่ะมี ถ้ามีก็รู้สึกว่าประทับใจอาจารย์คนหนึ่ง World, ออฟฟิศอยู่เซนทันเวลล์นะเออแบบว่าเรียนเรียนแล้วรู้สึกว่าแบบเออเขาดูแบบปล่อยฟรีให้เราแบบมากเลยคืออย่างที่บอกว่าอาจารย์แต่ละคนก็จะมีสไตล์มไม่เหมือนกันใช่แบบว่าอาจารย์บางคนก็จะแบบว่าโหแบบในกรอบในแบบแบบมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้บางทีแบบว่าเขาบางทีเผลอเราเราจะชอบพูดกันว่าแบบ บางทีอาจารย์บางคนก็จะชอบแบบมีมีภาพในใจของตัวเองแล้วว่าแบบว่าเอ้ยมันจะต้องออก็นแบบนี้แหละแต่อาจารย์คนนั้นก็จะแบบว่าหลุดโลกเลยอะ่ะแบบว่า <c oughs> มาวันแรกให้เขียนกรหรือ <c oughs> อะไรสักอย่างเออก็แบบเอาเลยอะ่ะแบบเอ้ยคุณทําเลยคุณอยากทาอะไรคุณทําอ่ะแบบว่าเพราะว่าอาจารย์คนอื่นเขาพูดเลยนะว่าอาจารย์คนอื่นผมให้คุณทําอะไรอีกแล้วเออเพราะงั้นคุณก็อยากทาอะไรคุณทําเลยจะโครงสร้างจะพิสดารจะอะไรเอาแบบ เค้นเอาแค่แบบว่าแกนหรือว่าความคิดสร้างสรรค์จริงๆของเราออกไปเลยความแบบเออรู้สึกว่าปีสองความเรียลลิสติกของแบบของงานของอะไรมันยังไม่ได้แบบว่าจริงจังเท่าปียงหลังด้วยเขาก็เลยเหมือนเขาก็คงรู้อะเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหลังจากนี้มันก็ต้องแบบโอ้เรื่องพื้นที่เรื่องยูเซอร์อะไรมันจะซับซ้อนยิ่งขึ้นจริงจังแล้วเพราะนั้นคือแบบว่าอันนี้คือแบบว่ามันเป็นแกลเลอรี่ด้วยแบบว่าอยากก็สปีดอะไรก็เอ็กซ์เพรสเลยกับคอนเซ็ปต์อะไรแบบทำในทำ เออก็เลยแบบว่าเอาชอชอบอ่ะมันมันดูเป็นวิธีก,การเรียนที่แบบว่าเออก็ก็ก็รู้สึกว่าฟรีมากขึ้นก็ก็เลยเอๆๆๆๆเอก็ดีอ่ะไม่รู้ดิเข้าใจแต่แต่แต่ปีสองก็ก็เริ่มมีช่วงแบบว่าเบรกดาวใช่ไหมนิดนึงเหมือนกันแบบว่าแบบรู้สึกว่ามึงเบรกดาวด้วยหรอนิดหนึ่งแบบว่าบางทีเราเจออาจารย์ที่แบบว่าเราไม่แบบว่าไม่ใจไม่ซิงอ่ะเราคุยกับเขาแบบไม่คนละภาษากันน่ะไม่เก็ตอ่ะ เออบางทีมันก็แบบเออไม่รู้เหมือนกันแบบมันมันก็มันก็เลยมันก็เริ่มตั้งคำถามเหมือนกันว่าแบบเอ้สวยไม่สวยอะไรยังไงแบบเออเออมันจะเริ่มมีเรื่องนี้เข้ามามากขึ้นว่าแบบเฮ้ไม่สวยทําให้มันสวยวันนี้ได้ไหมแล้วก็เอ้สวยเอ้แเราว่ามันก็สวยแล้วนะเอ้เพื่อนเราว่าสวยไหมเอ้ก็คนนี้บอกเอ้สวยคนนี้บอกไม่สวยเอ้แล้วเราเราต้องทํายังไงอะไรเงี้ยแบบเออเราเราต้องบาลานซ์ของยังไงอะไรเออไม่รู้แบบก็ก็ก็น้อยนอยในช่วงนึง เอพอพราะแบบว่าเรารู้สึกว่าแบบเราเราเราก็ค้คยเราก็เหมือนปีหนึ่งอะที่เราก็พยายามจะแบบเวิร์คาร์ดอยู่แต่แค่แบบว่าไอ้บางทีบางทีแบบเวิร์คคาร์ดบางทีมันก็ไม่ได้แบบบางทีมันก็ไม่ได้เพย์ออฟเสมอไปในตอนนั้นนะอืเข<อ>้าใจใช่เพาว่า,า <ผม S 2> ในตอนนั้นอ,อ่เอาเมื่อกี้ที่ที่เกิดไปคือบอกว่าอย่างอย่างกูวิันเหลวแหลกเลยแล้วเราเชิญแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่า ซึ่งแขกรับเชิญคนนี้นี่จริงๆเี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เหลวแวลกอ่ะขอเชิญพี่ติงพี่ติงขึ้นมาขอพกชี่วะเอาลิบไปดิลิบไปมันจะได้ตัดง,ง่ายๆตัดตัดตัดซึ่งจริงๆที่ที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยที่ถ่ายเนี่ยก็คือจุดเกิดเหตุของเรื่องที่จะเล่าวันนี้เลยก็คือเรื่องของการที่เวลาคุณมีเพื่อนนะครับแล้วคุณ คุณขอความช่วยเหลือเพื่อนเฮ้ยทำฟิวเจอร์ชอปยังไงวะแล้วเพื่อนต่อยอย่างมั่นใจกูทำเป็นเดี๋ยวกูสอนเฮ้ยทำเป็นหรอกูงงคอมมากเลยนะเว้ยทำเป็นมามาค้างคอนโดกูอาทิตย์เดียวเดี๋ยวตัดโมเดลกันนั่งทำงานการฟิวเจอร์ชอปกันเสร็จทันด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอเจ้าตัวออกมาจากห้องน้ำครับมั่วเหมือนกันนะมั่ว โม้ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เที่ยเล่าไงก็เที่ยวจะเอ๋ตัวเองมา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 นั่นนั่นนั่นคำถามแรกคำถามคำถามแรกว่ามึงทำช็อปเป็นไหมตอนนั้นเฮ้ยทำเป็นดิเออตอนตอนนั้นคือแบบเรื่องไงคือโรงเรียนกูอ่ะมันจะต่างจากโรงเรียนอื่นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าโรงเรียนกูสอนช็อปแบบค่อนข้าง ทั้งทั้งเข้มเลยทีเดียวคท,ทา้งั้งเข้มก็เลยแบบมั่นใจมากที่แบบเสียดเสียดแน่นอนงั้นคำถาม,ข,าามข,าาข้อสุดท้ายเลยกระโดดไปข้อสุดท้ายเลยข้อสุดท้ายทำไมอาจารย์โทรมาวันนั้นทาานโทรมาว่า, <laughs> า,โ,า,วาโดงานไม่เสร็จใช่ไหมเรื่องมันมีอย่างนี้ไหมประเด็นหลักๆอ่ะคือแบบคือตอนที่เราทําแบบกันไม่รู้ว่าเสร็จเราจะเสร็จก่อนหรือมั้งเสร็จก่อนชาวบ,บ้านชาวเมืองเพราะเป็นอาทิตย์เลยแบบแบบแค่แบบนะตัวแบบเดียวไม่รวมแบบหน้าเลยหรือว่ากูเชื่อ <laughs> ไ่จริงๆคือตอนนั้นงานกูเสร็จทุกอย่างละเขียนเขียนทุกอย่างใส่กระดาษเหลืออีกอาทิศหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะลงสีหรือโ h o t o ช h อ p ใช่เขาบอกว่าเออถ้าถ้าไม่ลงสีน้ำ p h o t o ช h o p ก็ได้อันนี้นี่เป็นเพื่อนที่ดีมากต้องเกิดก่อนว่าอันนี้อยู่เสกเดียวกันตอนตอนทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสองของปีสองคือชีวิตของโดเนี่ยขาดติ่งไปเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าปีสองเนี่ยอยู่ด้วยกันตัวติดกันฝาแฝดจรินจังตลอด ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีนะอ่ะต่อ็จแ,แ,แล้วเอ่อไหนแล้วนะถึง<อ>ว่าเขาบอกว่าวาดมาเสร็จปุ๊บสีน้ำหรือ p h o t o s h o p น่ะสีน้ำหรือ p h o t ทช h อ p เสร็จปั๊บตอนนั้นน่ะเหมือนกับเขาอ่ะเขาเองนะอาจารย์เขาเองอยากให้เราลอง p ฟ o ์ทช็อดูแล้วก็เหมือนกับมันมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เขาจะแบบไปเปิดเขาเปิดสอนว่าเอ้ยชอ็อปคาบเดียวเออคาบเดียว,ออยวทำนู้นอย่างนี้ซึ่งแบบ ตอนที่เรียนไปก็โอเคโอเคทำอ,ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เสร็จปั๊บพอมาทําของจริงอะ่ะคือทุกอย่างเนะี่ยแทนที่จะแบบว่าทําเหมือนที่เคยทํามาแต่ต้องไปเรียนรู้ขั้นตอนหนึ่งอะ่ะที่เป็นของเขาเองอดังนั้นอะ่ะมันเลยโปรเซสในการทาอะ่ะมันความเร็วมันก็เหมือนกับมึงเริ่มต้นใหม่แล้วแทนที่แบบว่าจะเสร็จปุ๊บเสร็จเลยแบบช็อปรูปหนึ่งเสร็จแล้วเซฟกว่าจ,จะไปช็อปอีกรูปหนึ่งสมัยโน้นคือแบบโอ้โหค่อนข,ข้างแบบนานมาันไม่ได้เหมือนแบบที่เราทํามา หมือนเมื่อก่อนน่ะเออมันก็เลยแบบงงไปหมดอ่ะตอนนั้นอ่ะตอนนี้พูดมึงก็งงเออตอนนั้นมันงงไปหมดเลยพองมไปหมดปุ๊บโอ้โหอย่างนี้ยุ่งเลยก็เลยแบบว่าตอนแรกที่แบบว่ากะจะมาสอนเพื่อนเปิดห้องเปิดคลาสสอนช่วยแบบทำทันแน่ๆทำแล้วแบบเสร็จต้องมาจมอยู่ด้วยกันอยู่ในห้องห้องนี้อ่ะห้องนี้คือตอนนั้นมีตีนโดแล้วก็จับเบสอีกคนนหนึ่งเดี๋ยวมีลูกเพิ่ม นีเลยตอนนี้เลยตอนนี้เลยนี่ซึ่งเชื่อแม่งอยู่ด้วยกันแล้วแม่งมันผลมลิทธิ์ที่แย่มากคือคือแม่งแย่ขนาดที่ว่าอาจารย์โทรมาแล้วบอกว่าโดโดทําไม่เสร็จใช่ไหมใช่ครับอาจารย์อ๋อไม่เป็นไรนู่นนี่นะว่าแต่นี่อยู่กับติ่งใช่ไหมเราก็โมงว่ารู้ได้ไงว่าอยู่กับติ่งงานไม่เสร็จเหมือนกันเลยมึงอยู่ด้วยกันแน่แไอไอตอนนั้นอะ ตอนตอนนั้นเเลยไม่ได้เราขึ้นสามมิติเป็นยังไงตอนนั้นเริ่มได้นิดหน่อยสเกตอัพอะสเกตอัพได้นิดหน่อยใช่ไหมไม่มีใครสอนเออรู้สึกว่างานงานนั้นจะไม่ได้ขึ้นสามมิติเลยมั้งงานนั้นจำได้กูกไม่ได้ขึ้นเลยแต่ของมึงเป็นไอเนี้ยเป็นเหมือนสะพานอะไรมันขึ้นกูจำได้ไอไอตรงโอ้ทูฟาสโอ้ทูฟาสทูสลีฟใช่แหไะไม่มีมีรูปงานขึ้นไหมไม่มีงานระเบิดทิ้งไหย นั่นแหละถ้ามีจะมีโมเสกปิดไว้เปินเบอร์เพราะแบบความความเร็วหรือแบบว่าตอนวีสองอะไรเงี้ยความความเร็วแม่งไม่ได้เลยเออความรู้แบบพวกแบบการขึ้นโมเดลหรือแบบใช้โปรแกรมอย่างเงี้ยมันมันยังมือใหม่อยู่เพราะปีหนึ่งทุกงานเราใช้มือหมดเราทำด้วยมือหมดทุกอย่างใช้มือแล้วมาระบายสีน้ำใช้มือแล้วก็มาตัดเส้นระบายสีอะไรเงี้ยเออดังนั้นถ้าแบบว่าตอนนั้นอะเราตัดสินใจที่จะทำสีน้ำตั้งแต่แรกคือเหลือเวลาแบบ ทำแค่สองวันก็เหลือเวลาสามวันน่ะนั่งชิลยิ้มแฉ่งอะแต่นี่มันต้องไปนั่งฉอบเดือดจนแปดฟงเช้าอ่ะงานส่งอ่ะเดือดจริงเลยจริงทำไม, <c oughs> ไม่ได้เลยง <c oughs> บอกจะสอนโอ้โหไม่ไหวจริงงั้นเราตัดภาพตอนนั้นไปเป็นจัมเบสที่ลถไสีไม้คือตอนนี้ตอนนั้นมีกูกับมีอึงที่แบบว่าอยู่สซกเดียวกันใส่วนจัมเบสอะก็คือจะอยู่อีกสซกหนึ่ง แต่เ,เพื่อนสนิทว้ใช่เพื่อนสนิทกันเสร็จแล้วเหมือนกับว่างานอ่ะก็ทําคือเสร็จพร้อมกันนะค<ม>ือเป็นเหมือนกับเรามีแบบที่เป็นกระดาษที่เป็นเออเป็นลายเส้นแต่ยังไม่ลงสีเหมือนกันนะคู่ายเคืองานอ่ะเริ่มงานที่มาสตาร์ทที่ห้องเนี้ยคือเริ่มเท่ากันคือเริ่มที่มีแบบทั้งหมดเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีโมเดลยังไม่มียังไม่มีโมเดลแต่ยังไม่มีสีแต่แบบว่างานทุกอย่างเริ่มตามพร้อมกันแต่คือพอเราไปทำโมเดลเสร็จปั๊บเราก็จะมานั่งทําช็อปต่อ เออนนั่แหละมึงมึงก็ไม่เสร็จหรอโมเดลกูเสร็จอ๋อลมกูไม่เสร็จกินกูกูแย่ไว้เยอะโมเดลกูเสร็จแต่แล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นที่กูกับมึงอ่ะนั่งชฉาะกันอยู่อ่ะจัดเดสนี่อย่างนี้เลยโซฟาตัวเนี้ยแม่งยาวๆแล้วก็มีโต๊ะอันนึงอันนี้แหละมั้งอันนี้อันนี้แหละเสร็จแล้วแบบคนหนึ่งแบบนั่งชฉาะกันอยู่บนเตียงหยอกกันบนพื้นมันนอน แล้วก็ถือสีไม้อันเดียวเดทออฟมารัทเดทออฟมาราทเดี๋ยวมีลูกขึ้นมาเลยเดทออฟมารัสนะเดทออฟมารัสเลยแต่แยบเปลี่ยนจากอ่างอ่ะเป็นโซฟาใช่แม่งนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็เอาไม้ออกมาแล้วก็ตวัดทีละเส้นอ่ะสีไม้อ่ะแบบฟึ๊ดฟึ๊ดตอนแรกก็งงมึาทำอะไรวะแบบนอนนอนแบบเนี้ยแล้วก็แบบตวัดไปเรื่อยๆตวัดตวัดแล้วประเด็นคืออะไรตอนแบบตอนงานเสร็จทุกอย่างเนี่ยไปดูงานไหมไงสีจางสีแบบปุ๊บนี่มึงระบายสีแล้วเหรอ มงจัดเลยชิวชิเป่งเลยแล้วเป็นพี่พีกว่านั้นคือตอนจบงานไอ้งานทั้งหมดเนี่ยแล้วไปดูไปรับรับของอะรับพวกแบบแบบคือจากห้องอะได้ A ด้วยอันนี้คือ B ีสุดเลยคุณดูว่าได้พีได้เออได้เเราได้อะไรบอกเข้าไปอะไรสีีนี่แหละเจอจุดจี้เลยไม่ไหวจิ้งมีอี เอาเรื่องอะไรกันเทอมสองที่เราพรีเซนต์แล้วตอนนั้นเขาบอกให้พูดเร็วๆแล้วกูพูดเร็วๆอันันเรื่องอะไรึงจำไม่เลยกูพูดเลยคือปีสองเนี่ยเป็นปีปีสองอเทอมสองที่กูที่เออตอนนั้นเราเป็นตอนพรีเซนต์งานแล้วมันก็จะมีแบบว่าอาจารย์ให้แบ่งจับคู่กันตอนนั้นไดน้เซกมือแปดคนนี่กูจำแม่เลยกูเล่าเรื่องนี้เป็นพันรอบม,มู้เลย <c oughs> ก็จับกลุ่มกันแบบจับคู่กัน2คนในในกลุ่มก็มี8คน,นมันก็จะได้สี่กลุ่มเล็กเขาก็ให้ทำอนาลิซิสกันแล้วเราก็แบบว่าลอกกันอนะถ้าพูดตรงๆอะคือเอาเนื้อหามาช่วยกันทำอะช่วยกันทำา8คนแล้วกระจายกันแซงว่าเหมือนทำมาสี่กลุ่มจริงๆริง<อ>แล้วีเซนตนอาจารย์ทีนี้มันก็มีกลุ่มหนึ่งที่เนากราฟิกเราไปเลยอะที่กลุ่มไหนเออทีนี้ปุ๊บอาจารย์ก็เห็นแล้วว่ามันซ้ำกันพออาจารย์เห็นว่ามันซ้ำปุ๊บเราเราพรีเซตนกลุ่มที่สาม พออาจารย์เห็นว่ามันสามอาจารย์ก็บอกว่าไปเร็วๆเลยไปเร็ว <c oughs> บ้าที่ไงบ้าที่ไปเร็วๆก็เลยพูดเร็วๆ <c oughs> ลงแม่งเข้าเยอะ <c oughs> อย่าพูดคำนี่ลงแม่งเข้าเยอะแล้ว <c oughs> <p> พอพอกำลังอ้าปากกำลังจะพูดอีกคำแบบงับอีกคำปุ๊บ,บแ,แม่งเลอะกมาทั้งห้องทั้งห้องแม่งมองหน้าขึ้นมาแล้วก็ก้มหน้าลงไปแบบเหมือนเหมือนพยายามเลยแบบ ไม่เป็นไรนะ้วป่ะแต่ว่าไอคนที่ปวดล้อที่สุดอ่ะเคนี่แม่งแม่งยืนมีเสียงอยู่กลางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยดังๆอะก <c oughs> ูแบบกูต้องแบบสกินวันเนี้ยมึงปล่อยผ่านไม,ไม่ไหวเย็น <c oughs> อย่างช็อกคก์มันรักจริงอ่ะตอนแรกมันแบบมันถึงเสียงเดซแอร์นรหน่อยๆแล้วแบบอยู่ก็มีเสียงเหมือนลมลมออกมาอยย่างงเี้ ก็นั่นแหละกูจะบอกว่าเรื่องมีพีคของกูนเนี่ยตอนปีสองเนี่ยต้องขอบคุณมากที่มีมึงอ,อยู่ข้างๆนะจริงๆยังมีเยอะใช่เหรอเขาจะูดกว่าติ่งน,น,นะธรมาดเอาติ่งออกไปอ่ะซึ่งอ่ะถ้าถ้าถ,ถามกูปีสองอะ่ะกูว่าถ้าสรุปแบบสรุปแบบยูนิเวอร์แซลแ่บนะเป็นปีที่เรามีความรู้แต่ว่าเรื่องโปรแกรมหรือเรื่องอะไรเงี้ยเออยังไม่มาเออไม่มีความรู้เลย หรืออาจจะไม่ขนขวายหรอวะก็ก็ไม่ได้ตอนตอนตอนนทุกอย่างก็ยังช้าด้วยแบบไม่ได้แบบว่าดีนิวเลนเดอร์เสร็จเลยเออตอนน้ำแบล้งอ์อะก็แบบอนนี้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็วเหมือนตอนอแล้วถ้าอย่างปีสองปีสองเออค่ติวงั้นกูเล่ากูเล่ามูดกูก่อนคือมันเป็นปีที่เฟลมากของกูแบบรู้สึกแบบว่าเราเราโตแล้วมันมีเรื่องแบบมันมีปัญหาเยอะในชีวิตใช้ใช้อย่างนี้แหละรวมๆแล้วมันเฟลเหมือนแบบรู้สึกว่าทำไม่ได้อ่ะเราเราเป็นคนที่แบบ ทำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยทานู่นก็ไม่ได้ทํานี่ก็ไม่ได้รู้สึก fail เฟลจริงๆเฟลแบบจากข้างในงจริงแล้วก็ปีนั้นกูทํากิจกรรมก็คือเนี่ยมีทำเทสเทสเอ็กซกับค่ายติวแบบเคารับทำเขารับสมาชิเทสเอ็กก็เลยแบบตอนนั้นไม่รู้ทาไมแต่ว่าก็สมัครไปคือตอนนั้นเฟลเฟลเอฟวิ้งเลยแต่ว่าสมัครไปแล้วก็แบบเจอเพื่อนเจออะไรคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปสัมภาษณ์อะไรก็ได้ ก็โอเคก็ก็ดีก็ดีแล้วก็ขอไปทํานูน่นทํานี่มันมันเหมือนค่อยๆรู้สึกว่าเออเราทําได้เพราะว่าเราเฟลกับการเรียนเราเฟลกับเรื่องชีวิตเอออินอินเจอเนอรอย่างนั้นแล้วกันเออก็เลยรู้สึกว่าเป็นปีที่มันค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันใช้ความพยายามนิดนึงแล้วก็โชคดีที่ได้ทําค่ายติวด้วยซึ่งเป็นค่ายติวของของคณะเรา ซึ่งมันเป็นปกติที่แบบว่าจัดค่ายติวแล้วก็เอาน้องๆมัธยมมา,มาแล้วเราทําค่ายติวแล้วจริงๆเอารายได้ไปทํารับน้องต่อถูกปะใช่ใช่เอาไปเราง่้ยคือเราก็ต้องหาเงินมามาหมุนใช้ก็แล้วแหละในในคณะแบบทํากิจกรรมทำกิจกรรมรรม,มันก็คือวิธีการใน,ในการเงินแล้วกัน แล้วเขาก็ทํากันมาเรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วลักษณะก็คือเราเราจะทําติวแล้วเราจะเอาน้องมาก็ติวน้องพวกแพทซีพวกอะไรอย่างนี้แหละก็จําได้ว่าตอนคือคือต้องเกิดย้อนกลับไปก่อนว่าตอนอะอย่างตอนมปลายอะโดไม่เคยไม่เคยไ,เคย,ไเคยมาค่ายติวถูกไหมแต่เนี่ยมาค่ายติวเออมาแล้วแหละตอนมัธยมก็ช่วงมห้ามหกแั้วแหละก็ช่วงที่เอ้ยอยากรู้ว่า มันเป็นยังไงอยากมาดูในมอด้วยว่าในคณะมันเป็นยังไงเรียนอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นก็เป็นพี่ๆี่ปีสามนี่แหละจัดปีสองปีสามจัดเราก็เป็นเด็กมอห้าผมเข้ามาเขาก็จะจัดเราแบ่งเข้ากลุ่มแล้วก็ว่าแต่ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าแบบคือรู้สึกว่ากิจกรรมมันก็ไม่ได้แย่นะคือมันก็มันก็เอ้ยได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจออะไรได,ได้แต่ว่ารู้สึกว่าด้วยตัวกิจกรรมที่ทาอะรู้สึกไมก่ค่อยต่างจากการเรียนติวอะมันมันเป็นของที่แบบว่า หรือหรือไม่รู้ว่าเพราะเราเรียนติวอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนแบบมันเข้ามาเขาก็จับเราเข้ากลุ่มแล้วก็มีวันไปแบบไปสกเก็ตรูปบ้านหรือมีแบบว่าวันมานั่งวาดเขาก็ให้โจทย์เรามาเราก็แค่วาดรูปตามนั้นเวลาหมดก็ส่งให้พี่ตรวจพี่ตรวจเสร็จพี่ก็อ่านคอมเมนต์งานก็เหมือนติวอะแล้วร,รู้สึกว่าก,ก,ก็ก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นที่เราหรือเป็นที่เขาหรือเป็นที่อะไรแต่ว่า ็รู้สึกว่าสุดท้ายก็ไม่ได้แบบคุยกับได้คุยกับเพื่อนในกลุ่มขนาดนั้นนะด้วยรูปแบบของกิจกรรมที่เป็นมันก็เหมือนแบบต่างคนต่างมาติวต่างคนต่างทงเปลี่ยนที่ติวอ,ะอ่ะแล้วก็เสร็จปั๊บตรวจเสร็จกลับหรือว่าบางทีก็ามาคุยกับเรานิดหน่อยก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกตั้งแตบบ่ตอนนั้นแล้วว่าแบบเออไม่ไม่ชอบค่ายติวแบบนี้เลยคือรู้สึกว่าหนึ่งคือมันก็ไม่ได้เห็นอะไรที่มันต่างจากการเรียนติวปกติข้างนอก สอ2คือแบบว่าเราไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับคณะนี้เพิ่มเลยเออ,เอ,อแบบ <ถ stepping S 2> <ช>ว่าคือคือด้วยตอนเรียนติวเราก็ไม่ได้รู้อะไรมากอยู่ <classified S 2> แล,ล้วเพราะอย่างที่เกิดไปตอนนั้นว่าเรียนติวมันก็แบบว่าติวเพื่อสอบ<อ>เราก็ไม่รู้จริงจริงเราต้องเรียนอะไรอืมเออเราต้องทําอะไรบ้างอะไรเนงะี้ยเออแล้วพอมาติวมาค่ายติวของมหาลัยมันก็ก็เหมือนกันอีกอ่ะซึ่งซึ่งพอเราทําค่ายติวมันก็มีสองค่ายก็คือเหมือนที่จัดตอนปิดเทอมเล็กกับปิดเทอมใหญ่อะใช่ไหม ไอตอนที่จัดปิดเทอมเล็กอ่ะจริงๆตอนนั้นเราก็ยังทําด้วยฟอร์แมตเดิมคล้ายๆแต่พอเป็นปิดเทอมใหญ่ปุ๊บเราก็ได้ทําที่มันแบบเป็นอีกแบบเลยเน่นฉีดโลกเลยหลุดโลกเลยสนุกมากฟังมากเป็นแบบว่าเหมือนอันนี้อันนี้คือต้องต้องพูดว่าอ่ะกูเป็นประธานมันเป็นมันเป็นเลขามันเป็นรองเออซึ่งจริงๆเราเรามีคุยกับทีมงานเยอะแยะเลยแล้วเขาก็บอกว่าเออหรือลองทําให้แบบน้องเห็นภาพว่า ของมันรีเลทกันยังไงตั้งแต่ของเล็กสุดแบบของไอดีก็คือออกแบบอุตสาหกรรมคือมันมีหลายภาควิชานะเลยถับปัดอะ่ะไม่ใช่แค่แบบถับปัดถับปัดนะมันก็มีถับปัดถับปัด,ปดมีออกแบบภายในอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายถ้าสมมุติเราเรา,เราลองแบบว่าทาฟิลให้เหมือนแบบตอนที่เราเรียนแล้วแบบมีแจกใบ,บโจทย์มีทําโจทย์ทําของเล็กๆแล้วค่อยๆรีเลทกันเป็นของใหญ่ๆแล้วสุดท้ายจบออกมาแล้วให้น้องได้พรีเซนต์เงี้ย เออมันก็น่าสนุกดีคือคิดว่าน้องก็จะได้มันเหมือนเป็นการแบบกึ่งๆึ่งเวิร์กช็อปมากแบบติวอันนี้คือหนึ่งสองเพื่อมันเหมือนแบบว่าทําให้น้องน้องตอนนั้นน้องอาจจะยังไม่ได้รู้ก็ได้ว่าเราอยากเข้าผังเมืองเราอยากเรียนภายในเราอยากเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์ใช่ใช่เราก็จะได้ให้น้องทุกคนได้ลองทุกอย่างอืมว่าเอ้ยอันไหนมันซูเทอร์บกล์บเราที่สุดและอย่างมันมันก็มีความแบบการที่เราวางทุกอย่างเป็นออเดอร์ว่าต่อเนื่องกันนะมันทําให้แบบว่าสุดท้ายแล้วน้องไม่เทคายด้วย แบบน้อง<ช>คือคือรู้สึกว่าคือตอนจ่ายตังค์มันก็จ่ายทีเดียวแหละถูกไหมแต่เราก็รู้สึกว่าไหนๆถ้าจ่ายตังค์แล้วเราก็อยากให้น้องเขาได้แบบว่ามามาข <มา S 2> คน<ช>เอ,อิมันจะได้แบบได้ครบเท่าที่แบบว่าเราจะให้ได้ใช่ใช่แต่เราก็สร้างแรงจูงใจไปโดยการที่แบบว่าถ้าไม่มามันจะไม่ต่อกันนะอะไรเงี้ยถ้า<ช>สมมุติแบบ เริ่มจากทำทำกราฟิกแล้วเอากราฟิกไปใส่ในผลิตภัณฑ์แล้วผลิตภัณฑ์ทำร้านของผลิตภัณฑ์ทำบ้านแล้วเอาบ้านกับร้านมา<อ>ทำเป็นถังเมืองอะไรเงี้ยเออเออเออ,เอ,อมันก็ดูดูสนุกดีอ,อ,อะไรงเงี้ยซึ่งอันเนี้ยต้องต้องขอบคุณทีมงานไม่ใช่แค่เราทีมงานเราเจ๋งแจ๋วแล้วก็เออทั้งหมดนี้มันถึงมาออกมาได้แล้วมันมันสนุกอะ ใช่ม <C ür> ันสนุกคนทําก็รู้สึกว่ามันก็มาถูกคือมันก็ใจเขาใจเราแหละแบบว่าตอนนั้นเราเรามาค่ายแล้วเรารู้สึกอะไรเราไม่ชอบอะไรเราก็อยากจะปรับให้มันแบบว่าให้มันดีขึ้นก็รู้สึกว่าเออค่ายนี้น้องก็ดูเอนจอยขึ้นน้องก็ดูได้แบบว่าไอ้ได้นอกจากจะได้แบบเก็ตมากขึ้นว่าจริงๆนอกเหนือจากการติวอะ่ะเขาเขาทำอะไรบ้างในตอนเรียนเจออะไรบ้างแล้วก็รู้สึกว่าพอมันทําทุกอย่างเป็นเวิร์กช็อปมันมีการโผอ่อะไรกันมากขึ้นมันทําให้แบบว่า เออมันได้คุยกันได้ขึ้นจนตอนนี้ก็น้องน้องน้อที่น้องที่น้องติวที่ติวมาก็ตอนนี้ก็ยังเดินที่คณะอะไรก็รู้สึกว่าเต้ยบางทีก็ยังเห็นแบบเออก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ก็รู้สึกว่าเออดีอ่ะมัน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 เละแบบว่าเออรู้สึกเออเป็นเป็นกิจกรรมเดินตอนนั้นแล้วกันที่รู้สึกว่าทำแล้วแบบเออชอบก็นั่นแหละนั่นคือปีสองของเราไปฉี่ อนอกจากอีเวนท์ที่ไปไต้หวันเนี่ยมีรับน้องตามเียมตามเียมคณะคือปีสามเราจะเป็นคนจัดรับน้องล้วใช่คือแต่ละแต่ละคนมันก็จะรับผิดชอบเป็นแบบว่าแต่ละวันแต่ละวันไปแล้วทำไมจับพัดจับผูกไปเป็นเฮดเสาทองๆได้ก็ตอนนั้นมันเริ่มจากว่าเนี่ยทุกๆอย่างมันขับเคลื่อนด้วยแบบว่าสิ่งที่เราเคยเจอแล้วเราแบบจับใจคือจําได้ว่าตอนวันสุดท้ายของการรับน้องมันคือแบบว่า เป็นแบบวันที่มันก็จะมีแบบเสาตรงกลางเป็นเสาใหญ่ๆสวยๆแต่ละปีก็จะออกแบบไม่เหมือนกัน<แ>น้องก็จะมาเต้นวนอยู่ตรงนั้นนะ่ะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบโหนี่คือแบบพี่เขาทำอะไรแบบจริงจังเลยนะคือรับน้องตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบว่าเล่นใหญ่แบบว่าคือขึ้นค่ายไปมันก็มันก็เป็นอีกฟีลหนึ่งที่แบบว่าเป็นค่ายอาสาของสถาปันมันก็จะแบบว่า สร้างบ้านแบบนี้แบบนี้แบนี้แบนี้อ่าแบบนี้เออมันก็จะแบบว่าสร้างเป็นเรือนเป็นมันเหมือนแบบเราไปสร้างเอาความรู้ที่เราเรียนมามไปไปสร้างจริงๆคือข้อดีคือมันทําให้เราเห็นของจริงแล้วว่าอ๋อ เสาที่มันขึ้นมารับหลังคาอะไรยังไงเสาที่เราเขียนอะโครงสร้างที่เราเขียนอะมันแบบอยู่ได้ยังไงวะความสูงที่เราตั้งไว้ว่าสองจุดสี่สองจุดห้าเมตรมันอยู่แล้วมันเอ้ยมันหัวเตี้ยไปไม่สูงไปอะไรเงี้ยตอนพออยู่มันค่ายแต่ละค่ายมันก็จะมีคําเลสที่มันต่างกันแล้วแบบว่ามันจะมีเรื่องของวัสดุที่แบบว่าตอนขนส่งตอนอะไรอะอ่าใช่ใช่เพราะนั้นแบบว่าเราก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าจะออกแบบอะไรที่มันแบบว่าโหเวนิส马拉แบบยากแต่จั เพราะว่าสุดท้ายเราก็เป็นคนทำมือนะเออนึกออกปะ